<laughs> มาเร็ว มามา กบอารมณ์ดีพุ่นอ่ะโอ้ย อุ้ย โดดเยอะยายเยอะยายอยู่ มามา มาเร็ว มาเร็ว เร็ว ทดสอบความแข็งแรงกันหน่อยเร็ว มามาใครจะโดด ใครจะโดด ใครจะโดด เอ้ย <laughs> เร็ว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  มาเร็ว อ้าย <laughs> เร็ว มา มาเร็ว ใครจะโดด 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 อุ้ย แข่งกันใหญ่เลย มาเร็ว มาเร็ว ใครจะโดด ใครจะโดด โอ้โห ใครจะโดดเร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว มาโดดสูงสูงเลย เร็วเร็วเร็วโดดสูงสูงเลย บู๊ย เร็วเร็วโดดสูงสูงเลย มา โดด โดดเร็ว โดดเร็ว โดด เอ้าใครจะโดด ใครจะโดด เอ้ามาเร็ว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 ใครจะโดดเร็ว อุ้ย ใครจะโดด เร็วเร็ว มาเร็วเร็ว ทดสอบความแข็งแรงกันหน่อยเร็ว ว้า เออ มาเร็ว <laughs> อุ้ย อุ้ย โอ้ย <laughs> โดดใหญ่เลย กบอารมณ์ดี มาเร็ว กบสวยน้ำใสจ้า มาเร็ว พอยัง พอยัง อุ้ย อุ้ย ทดสอบเร็ว อายะ มา อุ้ย อุ้ย ยังกินกัน เฮ้ย เฮ้ย กินกัน กินเขา กินเขา เอ้า เอาปล่อยเลย ปล่อย <laughs> อืม อาหารเยอะแยะ แต่ว่าก็ยังกัดกันกินกันคือเก่า พุ่นน่ะ อ้าวเร็วเร็วโดดโดดโดด โดดเลย พุ่น โดดเลย <laughs> ขึ้นได้บ่ โดดเลย เดี๋ยวปล่อยน้ำออกให้ น้ำเยอะโดดไม่ขึ้นละสิ โอ้โห อิหยังนี่ อ้าว กบกินอาหาร เสียงกบกินอาหาร เสมอหลุมดีดีพี่น้อง โตกับประมาณเดียวกัน ประมาณเดียวกัน โอ้ย ยั่วยายยั่วยาย เอ้าเอ้าเอ้าพุ่นน่ะพุ่นน่ะ ตัวใดที่โดดออกมาแล้ว นั่ง เอ็ดเป็ดอัดปาดอยู่พี่น้อง ขยุขยะ ตัวใหญ่ใหญ่ กบ เดือนเดียวค่ะ ตอนที่เอามาตัว ส่ำเขียดจะหน้าหน่อยนี่ล่ะ เอามาเลี้ยงแค่เดือนเดียว วันนี้ครบหนึ่งเดือนพอดี ตัวใหญ่มากๆนะ อ้วนอ้วน จ้ำม่ำเชียว